สวัสด so, ีค่ะเอาเลยเบิ่งแล้วอ่ะสิทั้งอาလုံးของ unit 3กันอีกรอบกันในที่อยู่ซะบาดนี้ที่ unit 3มาเจ้าหนูว่าท้ายแห่งกิณณนั้นนี้ที่ยีตั้วปုံนี้นี่ก็วุ่นยัดไปต่ํามาဖြစ်ไปค่ะเอ้อจิไล่จักหน่อยค่ะเอาละเจ้าหนูปฐมอสงติกณี30อยินตัวมาเนาะเอาละติกโกส่วนเจ้าหนูว่า1ลูกคอยนะ1 1นี่2 2เสามะโหพูเนาะ2อตระ2

1ต 10, 10, 10. ่เศษสิบสิบสิบหนึ่งสองสสห้าหก็ดแปดเก้าสิบเขียนเยอไหมหนึ่งสองสามสห้าหก็ดแดเสยนไหมเนาะ น้าดู้ิการสัติการีกน่นสิสัิกูจะมาช่วน,น,นี่เนี่ยจะนว่สิบเอ็ดลูกค่อยสิบหนึ่งลูกมาตรงสิบเอ็ดไปตรงไหนนะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าน้าเซววาลอาจนวลนี่กูส่วนสองแต่เซยสิบเพรเนาะสองสิบลูมาตรงอาจนวลเซลส่วนยี่สิบลูตรงนีนยี่สิบยี่สิบนะคะช่วยแยนี่เนี่ย สถทติในเซลมาทายอเม11กับ20ช่ไหมเนาะนาทุคูณนักสถิการแขกุศกุจยาวนักสติติกูสวยจริงจังว่า21ลูกคอเลยสถิกิ11ชดเดียดด้วยนักสติติสวย21นักเซน22นักสกุก29ตงเส30ตงสังห35ตงสชิ38นะคะ นาตกคัจะนู่ยากนะนันจียาอยากนะานังรอร้อยหนึ่งรอยรอยนามรายยายยา้อยตรงเนี้ยศ0นร้อเชาวเน้อยยี่สิบหกชาวตงเสหกร้อยสามสิชาวเนเลยสหก้ยสี่สิบชาวเาาชาวเาา 666คนนี้คนสัขอ็ดสิชิยะชิ808ดร้อยมเนาะน้าถ้ากูจะโน้ตเตงเงินตางกันนะในทางกันนะบอเนาะทางกันนังกูกกจะน้ตพันลูอรอเอยแต่า 1, ทางสละหนึ่งพันหนึ่งหรือทางรยเรียสีันสีร้อยสี่สิบสีตางกันนังะหมืน่นหมืม่นข่อบุญเนาะเออตะระอาจเพีย้ยละหมืน่น หมืนหมืนนะคะหมืนหมื่น้าไงแต่ชาตัเต่าหมื่นหนึ่งมืนตัเตาหนึ่งมืนหนึ่งมืนงตามกันเางาจงา้าหมืนห้าันห้ารอห้าสิบห้ามืนตามกันะตงกันต็งกันน้าจะรอแสนแสนสนสน 1นึ่งแสนต่เต็งหกแสนหกห้ชาวต่ชาเต็งชาวต๋งชาวรองชต่ล้จริงมีบาหมีีาวแล้วจิงจิงเยว่าอย่งไงชาวเต็งสร็ลหกแสนชาวต๋างหกพันชาวเทาชาวตองหกหมื่นชาวเท้าหกพันชาวชาวย่หกร้ชาเสหกสิบชาว ลองจริจะลองยืนย s i z เบิโไว้หมเนาะเรื่อยๆนัคูตังคะแนนเจียวตังคะแนนก,กจ็จะรอล้านล้านล้านต,ตั้งแต่หนึ 1, น่งลา้านหล้านหะนึ่งล้า,านบะโัคัวกกูก๋นตอนแบบเนาะเล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเ้เนาะ เราจะนับตัวจิ๋วกว่าจิ๋วกุสียาทางตัางตึงก่อนเนาะเราจะนัตองย้าส่วนจเราศูนย์ศูนย์ศูนย์เศษสิบสิบสิบจ้ะร้อยร้อยร้อเท่าพันพันพันเต้าหมื่นหมื่นหมื่นเต็แสนแสน แสนตะล้านล้านล้านศูนย์ตรงเนี้ยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอะค่ะนะลาน้านใช่ไหมเนาะเราทีหาเรีย้ยาวเจ้ ပြီ Hands းတ so ော့190တက်ကနေ130ပဲကြည့်တက်ကနေ200ချက်ပါဆိုတော့17ပါ90တခါလေးပါသွားအောင်မနော်11နဲ့20ချင်းချက်ရစ်မရမြဲပြီးတော့ဈားရဲရအပေါ်ပြီတတောင်း1ဆိုလို့ရှိရင်ဈားရဲ300 300ရေထည့်တော့ซุงซุงซุงနေပြောကြမှာလုံးနော်တတောင်း1ကျွန်တော်မြန်မာမှာတော့မတတောင်းအဲ300 100နေမပြောဘူးလေဟုတ်တယ်နော်အားရထည့်ပြောကြမှာမလို့ဟိုလိုမျိုးဖုန်းနံပါတ်ဒီခေါ်လာတို့ငဏန်းနေတလုံးချင်းခေါ်ပြရတာမှာတာလေ1 2 3 4တလုံးချင်းကြင်ခေါ်နော်အမဆุงစွာထဲရာနာ အဲ့တော့ဒါလေးကျတော့အကျန်ဒီ lesson ရဲ့ homework လေးအင်္စာလေးလုပ်ထားပါတော့။ဒီဟာလေးကိုထိုင်းလို့မျိုးအဲဘယ်လိုကျမ်းစာဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အတန်ဖိုင်ပို့ပေးနားအတန်ဖိုင်ပို့ပေးရတယ်ချမေးရင်လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့အကျန်ကို voice message နဲ့နံပါတ်820ဘလောက်ဘလောက်နံပါတ်983ဘလောက်ဘလောက်အဲ့လိုလေးအတန်ဖိုင်လေးပို့ပေးလိုက်ရတယ်သိမနော်အဲ့တော့အာသင်ကြားစာလေးလိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ကျနော် homework ပို့ဖို့လည်းမေ့မိပါနဲ့နော်